ยินดีที่ได้พบนะครับ คุณลู่เฉียนตำนาน ผมได้ชามาใหม่ สโนโอจี
เข้าเรื่องเลย ทำไมถึงอยากเป็นหัวใจอยู่เฉยๆไม่ได้เหรอ
พี่นี่เป็นสายเขียวที่ใจร้อนมากเลยนะครับ ขออนุญาตเรียกพี่เลยนะครับ หน้าเป็นแก่ พี่ก็รู้ ว่าสายเขียวอ่ะมันกำลังบูมมาก ตอนนี้รัฐก็อนุมัติหมดแล้ว สายพันธุ์ต่างๆ ขยายไปทั่วเอเชีย ส่วนตัวนะ ผมคิดว่าวงการสายเขียวเนี่ยมันจะมีแต่โตขึ้นโตขึ้น ผมอยากทำธุรกิจสายเขียวที่ทุกคนเข้าถึงได้ มีราคาถูกแบบเด็กในซอยก็ดูดได้
เด็กในซอยก็ดูดได้ ใครเขาดูดชาน้ำร้อนกันวะ โง่ชิบหาย